ขณะที่นายสุริยะ ใส กตศิลาเลขาธิการพรรคการเมืองใหม่ก็แสดงความเห็นว่าสมเด็จ Hunsen นั้นต้องการจะชิงความได้เปรียบในเวทีสากลก่อนการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกเพื่อพิจารณาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกพร้อมกับระบุว่าผู้นำกัมพูชาถือเป็นหอกข้างแคร่ของไทย
ปฏิบัติการเพื่อชิงความได้เปรียบในทางสากล นะครับ เพราะถ้าผมจำไม่ผิด ภายในเดือน2เดือนนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก นะครับการ เดินทางมาบริเวณพื้นที่ข้อพิพาทดังกล่าวเนี่ยก็เพื่อโน้มนำกรรมการมรดกโลกว่า ถ้าพื้นที่บริเวณนี้ไม่ใช่ของเขาเนี่ยเขาจะมาได้อย่างไรถ้าเป็นของคนไทยถ้าเป็นของรัฐไทยเขาจะเข้าออก อย่างสบายได้อย่างไร ที่ Hunsen บอกว่า ต้องการให้ความขัดแย้งตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยได้ข้อยุติ เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับการท่องเที่ยวเพื่อเศรษฐกิจของ ประเทศทั้งสองเนี่ยผมคิดว่าเป็นลมปากที่ผมก็ไม่เชื่อว่ารัฐบาลไทยจะหลงคารมนะฮะ หรือจะไปคล้อยตาม เพราะว่าในขณะนี้บทบาทของ Hunsen เนี่ยผมคิดว่ากลายเป็น หอกข้างแคร่ของรัฐบาลไทย ยั่วยุปลุกปั่นท้าทายคนไทยตลอดเวลาล่าสุดก็ บอกว่าคนไทยฆ่ากันเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม